คุณชอบกินอาหารทะเลไหม วันนี้เราจะพาไปร้านโคตรทะเล เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ ร้านอาหารทะเลสุดฟิน ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาลองร้านอาหารทะเลที่โคตรทะเล เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ ซึ่งที่นี่ทั้งบรรยากาศดีอาหารสดและรสชาติอร่อย สำหรับเมนูอาหารที่นี่ต้องขอบอกเลยว่ามีให้เลือกทานเยอะมาก เมื่อเดินเข้ามาด้านขวามือจะเป็นที่ตักน้ำจิ้มต่างๆ แล้วยังมีของหวาน ผลไม้ น้ำ ไอติมให้เลือกมากมาย หันมาทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่ามีเคาน์เตอร์สำหรับคนที่อยากทานส้มตำก็สามารถตำเองได้เลยค่ะ ถัดมาอีกนิดจะเป็นอาหารญี่ปุ่น ซูชิ ซาซิมิ นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายให้คุณเลือกทานได้ ทั้งอาหารไทยรสจัดจ้าน อาหารสำเร็จไม่ว่าจะเป็นพวกสปาเกตตี้ ข้าวผัด ทะเลถัง ผัดผัก ปูผัดผงกะหรี่ ยำคอหมูย่าง ไก่ ซี่โครงหมู กุ้งอบวุ้นเส้น ปูไข่ อบวุ้นเส้น และอย่างอื่นอีกมากมาย ส่วนโซนของกินเล่น มีทั้งเฟรนช์ฟราย ไก่ทอด พิซซ่า นักเก็ต ติ่มซำ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเมนูซีฟู้ดสดใหม่หลากหลายชนิด ทั้งกุ้งหอยปูปลา หอยนางรมสดๆ และทะเลดองต่างๆ นอกจากซีฟู้ดที่นี่แล้วก็ยังมีพวกเนื้อสัตว์ผักต่างๆ เอาไปปิ้งได้อีกด้วย บอกเลยว่าที่นี่รายอาหารเยอะมากค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โคตรทะเลเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะ เรามาถึงที่ร้านตอนเกือบบ่าย2โมง ตอนนี้มีคนนั่งรออยู่ประมาณ 30 คน ซึ่งเราไม่ได้จองมาก่อนเลย walk in รับบัตรคิวค่ะ ซึ่งเมนูพิเศษวันนี้ก็จะมีปูจักจั่น หอยนางรมเป็น กั้งกระดาน ซาซิมิ ปลาไทย หอยแครง ปูทะเลเป็น และกุ้งมังกร ซึ่งกุ้งมังกรต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ สำหรับเทคนิคการมาทานที่ร้านนะคะ มายังไงให้มาเราได้คิวไวๆนะคะ ก็การจองจะมีทั้งหมด 3 ทางนะคะ ก็คือผ่านออนไลน์แอป และ Walk in ค่ะ เมื่อถึงบ่าย2โมงทางร้านจะรันคิวโดยเรียกคนที่จองผ่าน Facebook และ LINE ก่อน ถัดมาจะเป็นคนที่กดบัตรคิวผ่านแอป QQ ค่ะ จากนั้นจะเริ่มเรียกตามคิวที่ Walk in ค่ะ ซึ่งเราได้คิวที่ 17 ได้เข้าร้านตอนบ่าย2:13 นาทีค่ะ ซึ่งถือว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะอ๋อต้องขอบอกก่อนว่าวันที่เราไปอะค่ะ เป็นวันธรรมดานะคะ ที่นี่จะมีทั้งโต๊ะแบบไม่จำกัดเวลา แล้วก็สำหรับใครที่มาช้าแล้วคิวเยอะมากๆ แล้วรอไม่ไหวก็จะมีแบบโต๊ะทานได้ 3 ชั่วโมงก็คือจำกัดเวลานะคะ เมื่อเข้ามาในร้านเราสามารถเลือกได้ว่าจะนั่งตรงไหนค่ะ ซึ่งเรานั่งโซนที่มีพัดลมค่ะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภายในร้านค่ะ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวรอซาชิมิอยู่นะคะ สามารถบอกได้ว่าต้องการอะไรบ้าง และนี่คือสิ่งที่เราได้มาค่ะ ก่อนที่เราจะมาร้านนี้ตั้งใจไว้ว่าจะมาทานกั้งกับหอยนางรมสด ซึ่งตอนนี้เรานั่งทานไปเกือบ 3 ชั่วโมง ในที่สุดเราก็เห็นบูธหอยนางรมมาตั้งค่ะ แต่ประเด็นก็คือตอนนี้ <coughs> เราอิ่มมากแล้ว แต่ก็ไปต่อแถวรับมาอีก 4 ตัว ถือว่าหอยนางรมที่นี่สดมากค่ะ ก็ใครมาร้านนี้แล้วไม่ควรพลาดบูธนี้เลยนะคะ แต่ว่าบูธเนี้ยค่ะตั้งตอน 5 โมงในวันที่เราไปกินนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันอื่นมากี่โมง ใครไปวันอื่นเราก็ช่วยบอกทีว่าบูธนี้มันตั้งตอนกี่โมงนะคะ สรุปมาร้านนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ของทะเลเขาสดจริง มีอาหารให้เลือกทานมากมาย ผิดหวังอย่างเดียวก็คือเราเป็นคนทานได้น้อย รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับปริมาณที่ทาน แต่ถ้าเอา มาเอารสชาติกับบรรยากาศก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลองกันดูนะคะ ใครที่ไปมาแล้วมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวร้านอาหารและทริปเที่ยวดีๆในครั้งหน้าค่ะ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่ชอบอาหารทะเลมาลองกันค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 2ถึง 5 ทุ่ม ซึ่งร้านเปิดรับบัตรคิวตั้งแต่บ่ายโมงตรงค่ะ จะมีจองผ่าน Facebook และ LINE หรือกดบัตรคิวผ่านแอป QQ ได้เลยค่ะ ในรัศมี 6 กิโลเมตร พิกัดร้านตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง 58 เดินมาสุดซอยได้เลยค่ะ ประมาณ 200 กว่าเมตร ใครที่เดินทางด้วยรถเมล์ให้ลงป้ายองค์การสะพานปลาค่ะ ถ้าลงฝั่งตรงข้ามร้านจะเป็นป้ายวัดสุทธิ สายรถเมล์ที่ผ่านจะมีสาย 1 15 17 35 75 504 และ 547 ค่ะ ถ้าใครสะดวกมา BTS ให้ลงสะพานตากสินนะคะ แล้วต่อวินหรือจะเดินมาก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่ขับรถมาแถวนั้นก็มีที่จอดรถให้บริการค่ะ ส่วนค่าเสียหายวันนี้นะคะ เรามากัน 2 คนเสียไปทั้งหมด 1,387 บาท ซึ่งถ้าคิดต่อหัว จะราคาตกอยู่คนละประมาณ 693.5 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้จะมาจากค่าบุฟเฟ่ต์ 599 บวกกับ refill น้ำ 49 บวกกับ VAT อีก 7% ค่ะ